สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับจ๋าอีกแล้วนะคะ กับช่องของ JAADULY นะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อมาจากคลิปที่แล้วนะคะที่จ๋าทำไว้นะคะเป็นการรีวิวการฉีดวัคซีนsinovacของจ๋านะคะไปเมื่อวันก่อนนะคะก็คลิปนี้เนี่ยจ๋าจะมาตอบคำถามนะคะที่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่มีความกังวลนะคะว่าเฮ้ยวัคซีนเนี่ยมันจะได้ผลดีไหมฉันฉีดไปจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะจ๋าก็เลยรวบรวมข้อมูลนะคะมาจากเว็บไซต์ต่างๆที่น่าเชื่อถือนะคะทุกคนไงเดี๋ยวจ๋าจะทิ้งเครดิตไว้ที่ subscription ด้านล่างนะคะเพื่อนๆสามารถตามไปอ่านกันได้นะคะก็คำถามแรกเลยนะคะยอดฮิตเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วยังมีโอกาสที่จะกลับมาติดโควิดได้ไหมเขาก็บอกเลยนะคะว่า ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีวัคซีนตัวไหนบนโลกใบนี้นะคะที่สามารถป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแม้ว่าจะดีที่สุดแบบไฟเซอร์ก็ตามนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะติดเชื้อได้อยู่ดีนะคะแต่ว่าถ้าติดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อาการเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงที่จะทำให้เราเสียชีวิตได้มากขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราฉีดแล้วนะคะก็ต้องป้องกันตัวเองแบบว่าให้ดีเหมือนเดิมนะคะใส่หน้ากากอนามัยกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างเนาะวัคซีนโควิดที่ฉีดให้คนไทยจะป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้หรือไม่ที่ตอนนี้ใช่ไหมมีเชื้อกลายพันธุ์อะไรสายพันธุ์อังกฤษเข้ามานะคะแล้วก็ล่าสุดอะไรอินเดียอันนี้คือแบบน่ากลัวมากนะทุกคนเขาบอกว่า วัคซีนต้านเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เกือบทุกชนิดยังพอจะสู้กับสายพันธุ์กลายพันธุ์ได้แต่ว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เป็นไปตามผลการศึกษาของแต่ละวัคซีนอย่างตัวsinovacที่ฉีดไปนะคะทุกคนเขาบอกว่าจากผลการวิจัยนะคะยังสามารถต่อสู้กับเชื้อกลายพันธุ์ได้บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นแบบสายพันธุ์เซาท์แอฟริกาเนี่ยก็คือจะได้ผลที่ไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะว่าตัวเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไอตัววัคซีนที่เราได้กันหรือว่าที่มีอยู่บนโลกตอนนี้เขานำมาจากตัวเชื้อเอ่อของโควิด สิบเก้า ที่เป็นแบบเชื้อ original อะทุกคนที่มันยังไม่กลายพันธุ์อะแต่ตอนนี้คือตัวมันพัฒนาไปแล้วนะคะแต่ว่าวัคซีนนะมันทำไม่ทันไงมันตามไม่ทันนะเด็กควรได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่นะคะเขาบอกว่าวัคซีนที่มีเนี่ยได้รับการรับรองให้ใช้ในผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นเด็กยังไม่สามารถฉีดได้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะจะมีอาการป่วยที่ไม่รุนแรงหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมเขาบอกว่า วัคซีนเป็นวัคซีนใหม่นะคะยังไม่เคยมีการศึกษาในหญิงตั้งครรภ์นะเพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำให้ฉีดนะคะยกเว้นในกรณีที่มีความเสี่ยงสูงเป็นบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่หน้าด่านซึ่งก็ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปเนาะหากหญิงมีครรภ์จำเป็นต้องฉีดวัคซีนควรเลือกเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะหากเคยติดเชื้อเชื้อโควิดมาแล้วนะคะสามารถฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิดได้อีกหรือไม่นะคะ ผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดมาแล้วถึงแม้จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อแต่พบว่าระดับภูมิคุ้มกันมีการลดลงอย่างรวดเร็วจึงสามารถติดเชื้อซ้ำได้อีกนะคะก็เลยแนะนำให้ผู้ที่เคยติดโควิดมาแล้วเนี่ย ฉีดวัคซีนหลังอาการหายป่วยนะคะผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนที่จะมีผลข้างเคียงโดยผลข้างเคียงที่พบบ่อยก็คืออ่อนเพลียปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อนะคะนี่คือสิ่งที่จะพบเจอมากับตัวเลยนะทุกคน <laughs> คือหลังฉีดอ่ะมันจะมีความแบบ หน่วงหน่วงที่แขนหนักๆแบบบอกไม่ถูกนะคะเนาะแล้วก็ปวดศีรษะจะไม่เจอนะแต่ว่าอ่อนเพลียน่ะเป็นนะคะก็กลับมานอนเนาะหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอีกเลยนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆนะคะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนแน่นหน้าอกมีไข้หนาวสั่นนะคะ ผลข้างเคียงพวกนี้จะเป็นการแพ้วัคซีนนะคะชนิดรุนแรงนะซึ่งก็แนะนำให้ไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะแต่ว่าเท่าที่จะได้ยินมานะทุกคนตอนที่จะฉีดวัคซีนไอ้ไข้หวัดใหญ่อะเขาบอกว่าถ้าหลังจากฉีดวัคซีน <coughs> แล้วเรามีไข้ต่ำๆนะคะอันนี้มันถือว่าเป็นปกตินะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนร่างกายเราอะกำลังจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะคะเพื่อต่อต้านกับโรคเนาะก็อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้ามันแบบเป็นไข้หลายวันไม่หายสักทีอันนี้ก็ต้องพบแพทย์นะคะ อ่ะส่วนที่มาของเจ้า sinovac นะคะ sinovac เป็นวัคซีนที่มาจากประเทศจีนนะคะทุกคนส่วนขั้นตอนการผลิตของเขานะคะเขาผลิตจากเชื้อตายเป็นพาหะนะคะหรือเขาเรียกว่า inactivated นะวัคซีนนะคะวัคซีนแบบเชื้อตายเนี่ยมันดียังไงข้อดีของมันนะคะคือการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีมานาน จึงมีประสบการณ์และความมั่นใจในการใช้เป็นอย่างดีแต่ข้อจำกัดคือราคาวัคซีนอาจจะค่อนข้างสูงนะคะวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีเดียวกันกับการผลิตพวกวัคซีนตับอักเสบ เอ วัคซีนไอกรนวัคซีนโปลิโอวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นก็เชื่อถือได้เลยเนาะว่าเป็นคิดภาพออกไหมการระบบการคิดค้นวัคซีนขึ้นมาที่ทำมานานแล้วแล้วก็เชื่อถือได้นะคะถ้าวันนี้ฉันฉีดเอ่อ sinovac ไปแล้วนะคะแล้วถ้าในอนาคตเนี่ย เอ่ออยากไปฉีดตัวของไฟเซอร์สมมุตินะถ้าแบบมีโอกาสได้ไปฉีดใช่ไหมคะฉีดอีกได้ไหมได้นะคะทุกคนเพราะว่ายังไงดีอะเอ่อวัคซีนโคโรนาไวรัสนะคะก็เหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะที่แบบเราจำเป็นจะต้องฉีดทุกปีอยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นการสร้างภูมิให้กับตัวเองเนาะแล้วว่าจะไม่แน่ใจนะคะในเรื่องของระยะเวลานะว่าถ้าฉีดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะรออีกกี่เดือนอีกกี่วันนะคะถึงจะฉีดอีกตัวหนึ่งได้เนาะอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณคุณหมอนะคะหรือว่าแบบไปดู research นะคะเนาะแต่ว่ายังไงเนี่ยฉีดได้แน่นอนค่ะทุกคนแล้วก็จะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยวัคซีนจะมีการพัฒนาอีกนะคะให้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ตอนนี้มันมีไวรัสแบบสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมแบบสายพันธุ์อังกฤษเอยสายพันธุ์อินเดียเอยนะคะแต่เชื่อว่าเราจะมีวัคซีนตัวที่แบบดีกว่านี้แล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แบบป้องกันไวรัสแบบสายพันธุ์ใหม่ๆได้อีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะใครที่อยากจะรู้ว่า หลังจากที่จะฉีดแล้วอาการเป็นยังไง แล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะคะ จะทำรีวิวการฉีดวัคซีนไว้แล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้จะทำมานะคะ เข้าไปชมกันได้เลยนะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ จะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ